เมื่อเมื่อไม่กี่วันนะครับผม ได้ขี่รถมาออกกำลังกายก็ยังได้คุยกับทุกที่ ทุกที่ว่าอาการดีขึ้นผมก็ดีใจเพราะว่าเป็นห่วง นะครับ เมื่อเราก็รู้สึกมีความเสียใจเป็นอย่างยิ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เรื่องความเกิดแก่เจ็บตายนี้มันเป็นของธรรมดา ผมคิดว่า สิ่งที่คุณแม่ได้กระทำ ในช่วงที่ท่านได้มีชีวิตอยู่ แล้วก็โดยเฉพาะท่านได้มีบุตรมีหลาน มีพี่มีน้องนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นคนดี นะครับกระทำดีกันทั้งหมด ตอนที่ผมได้ทำบัตรของตัวนี้มานะครับเป็นการร่วนตัว ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ คงจะนำ ผลบุญ ผลกุศลครับ เพื่อให้คุณแม่ แวดลิขิตกิจเกษตรนี้ ไปสู่สวงสวรรค์ แล้วก็ไปสู่ สัมภาระภพในทุกชาติโอกาสนี้นะครับก็เรียนเชิญ เพื่อนครูและก็ท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับได้ยืนไว้อะไรหนึ่งนาทีครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านไก่ ครับอ่า ครับครับอ่าผม สองที่ด้วยอิทธิพลลิขิตกิจเกษตรเป็นอาจารย์เกษรหลวงพ่อแม่แควดลิขิตกิจเกษตร อ่ามีความ อ่ารู้สึกตื้นตันใจเป็นอย่างยิ่งกับในกลุ่มโรงเรียน พุทธโพธารามได้มาวางรีดในครั้งนี้ผมก็ กราบขอบพระคุณ อ่าเป็นอย่างสูงกับเป็นอย่างยิ่งมากๆครับ
ฮัลโหล
มีอะไรผมหลักใจ
ค่ะ
ใน อ่าต่อไปข้างหน้าเดี๋ยวใจผมได้ครับ ครับขอบคุณมากครับ
จ้าได้ได้ได้ค่ะค่ะค่ะ